สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์วันนี้เปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในปีใหม่นี้มีอะไรบ้างนะ เรามาดูดวง นะเป็นดวง โดยรวมนะคะเป็น Random อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยรับเฉพาะพลังงานที่ดีๆไปนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อันดับแรกเรามาดูพื้นดวงกันก่อนว่า พื้นดวงของคนลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ โชคสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในปีใหม่ก็เป็นดวงเดือนมกราคมนะคะ เรามาดูกันพื้นดวงของคนราศีสิงห์ในช่วงนี้เป็นยังไงนะ หาถ้วยมาเป็นใบแรก คุณมีการ เสียดายอะไรบางอย่างเสียความรู้สึกหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะ ในหมู่เพื่อนฝูงนะคะแต่สองถ้วยยังตั้งอยู่นะ คุณหันหลังให้สองถ้วยแต่คุณหันหน้าไปทางสามถ้วยที่ล้มห้าถ้วยคุณมีเรื่องเศร้าใจมีเรื่องเสียใจมีเรื่องเสียความรู้สึกนะคะ ผิดหวังพอสมควรนะคะ ใบที่สองสิ่งแวดล้อมแต่คุณกำลังจะรวยนะ ฐานะทางการเงินดีครอบครัวดีนะคะ10เหรียญขึ้นมาเลยนะธาตุดินพฤษภกันมังกรดีมากๆเลยนะคะ ไพ่คาดหวัง มีข้อขัดแย้งกัน มีข้อขัดแย้งในกลุ่มเพื่อนร่วมงานได้สิ่งแวดล้อมใกล้ตัวได้หรือว่าครอบครัวนะคะมีข้อขัดแย้ง นะ ห้าไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้เป็นอย่างนี้เนาะ มีการ แข่งขันอะไรกันบางอย่างหรือเปล่าทำให้มีข้อคอนฟ lict กันเกิดขึ้นนะคะจริงๆด้วย นะ พื้นดวงนี่มีการใช้ความพยายามพอสมควรในการที่จะแข่งขันที่จะการเอาชนะในบางเรื่อง ช่วงนี้มีการแข่งขันอะไรกันหรือเปล่านะคะคุณต้องการได้รับชัยชนะคุณใช้ความพยายามค่อนข้างสูงเลยทีเดียวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ภายในอดีตคุณเป็นคนใจดีอ่อนโยนแล้วก็เป็นผู้ให้นะคะ อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ได้นะ เป็นผู้ให้เป็นคนใจดีนะ เสิร์ฟ บริการคนในทุกเรื่องนะคุณเป็นคนใจดีอ่ะเป็นคนอ่อนหวานนุ่มนวลอ่อนโยนนะคะ ไพ่ อนาคตอันใกล้คุณมีแผนที่จะขยับขยายในเรื่องของการงานนะคะ ตอนนี้มุ่งเน้นเป็นเรื่องของการงานแต่การเงินคุณดีนะการเงินคุณดีพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ปัญหาอุปสรรคอยู่ที่ไหน ปัญหาอุปสรรคอยู่ที่ไหนเอ่ย ขอดูหน่อยนะคะ ปัญหาอุปสรรคอยู่ที่ คุณ ระวังระแวง ค่อนข้างจะระวังระแวง แล้วก็อยากรู้อยากเห็น แอบส่องแอบมองแล้วคุณก็เป็นคนที่ดื้อพอสมควรเนาะ ตัดสินใจไม่เด็ดเดี่ยว ไม่เฉียบขาดพอเท่าไหร่ ทำให้ตอนนี้มันยังเป็นตกเป็นปัญหาอยู่ในตำแหน่งปัญหาพอสมควรเลยทีเดียวนะ การแก้ไขปัญหา แต่คุณจะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง เนาะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มี ความมั่นใจในตัวเอง โดยเฉพาะในเรื่องของการงานเนี่ยคุณเป็นคนเก่งพอสมควร ถึงว่าคุณมีการแข่งขันเอาชนะ ซึ่งการในเรื่องของงานแล้วก็การขยับขยายงาน เรื่องงานมาเป็นอันดับแรกเลยเนาะ เรื่องที่จะเข้ามาในช่วงนี้ในพื้นดวงของคุณนะคะ ความคิดในใจของคุณ ความคาดหวังในใจคุณคืออะไรในช่วงนี้ คุณต้องการความชัดเจน นะคะ ความชัดเจน ความตรงไปตรงมา แต่คุณจะได้รับความชัดเจนนะ คุณจะประสบผลสำเร็จเพราะหนึ่งดาบเป็น Victory Card นะ คุณได้รับความชัดเจนนะ แต่ต้องใช้ความพยายามพอสมควรนะคะ ในเรื่องของการงานที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ ที่จะขยับขยายงานนะ ที่การแข่งขันเอาชนะเนี่ยคุณก็จะได้รับชัยชนะ ได้รับความชัดเจน การตัดสินใจก็จะดีขึ้นนะ มาดูใบสรุปค่ะ ใบสรุปเป็น King of Swords <laughs> คุณเป็นคนเก่ง ฉลาดหลักแหลม ตรงไปตรงมานะคะ แล้วคุณก็จะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้รับชัยชนะ ถ้ามีการแข่งขันในเรื่องของการงาน นะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ คุณได้รับความยุติธรรม ได้รับความชัดเจน อะไรที่เป็นค่อนข้างจะเป็นทางการ ถ้ามีการแข่งขันถึงเรื่องของกฎหมายกฎอะไรต่างๆ คุณได้รับชัยชนะ เอกสาร ทางด้านเอกสารมีความชัดเจน คุณจะไม่ต้องเสียดายละ เนี่ย คุณมีความเสียดายอยู่พอสมควร เนาะ ไพ่ใต้สำรับเป็น justice นะคะ มาขอดูดีกว่า ไพ่ในอดีตคุณเป็นยังไง แล้วก็ ไพ่สิ่งแวดล้อมกับพื้นดวงเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ ขอดูไพ่ขยายนะคะ คุณต้องการอยากจะหลุดพ้นอะไรบางอย่าง ต้องการอิสระทางความคิด ต้องการที่จะขยับขยายงานนั่นแหละ แล้วก็ ต้องการมีอะไรเป็นของตัวเอง ต้องการเริ่มต้นที่ดีๆนะ มีการขยับขยายหลุดพ้นกับ บางอย่างที่คุณคิดกลับไปวกไปวนมา แล้วก็เป็นอิสระกับความคิดของตัวเองนะคะ น่าจะได้ ความขัดแย้งของคุณคุณจะ ได้รับ สิ่งที่ดีๆกลับคืนมานะคะคุณน่าจะได้รับชัยชนะสิ่งที่คุณมีการแข่งขันกันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณใช้ความพยายามเต็มที่แล้วคุณจะได้รับชัยชนะนะคะในโลกใบที่สวยงามทีเดียว The World ค่อนข้างจะ complete โดยเฉพาะในเรื่องงานตอนนี้เรื่องเงินนี่เป็นพื้นดวงที่ค่อนข้างจะดีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเรื่องงานคุณจะได้รับชัยชนะถ้ามีการแข่งขันหรือว่าคุณกำลังเสียความรู้สึกอะไรบางอย่างคุณจะได้รับการขยับขยายงานอาจจะได้บางท่านได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ เพราะว่าใบสุดท้ายเนี่ย เป็น justice นะคะ เรามาดูกันค่ะว่า สิ่งดีๆที่จะเกิดในช่วงปีใหม่ เดือนมกราคมนี้คืออะไรบ้างขอไพ่ไกด์ไลน์3ใบนะคะ ขอไพ่ guideline 3ใบสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ธาตุไฟเนาะ ราศีสิงห์10ดาบเรื่องที่คุณเคยถูกแทงข้างหลังมาก่อนนะคะมันจะดีขึ้นมันจบแล้วนะคุณจะได้รับสิ่งอะไรที่ดีๆขึ้นมาเดี๋ยวจะดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาคุณกำลังมีโชคนะคะคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี มีโชครอรับโชคนะคะโชคดีนะ ช่วงเดือนมกราคม อีกหนึ่งใบค่ะ Nine of Swords นะได้รับข่าวเร็วๆนี้น่าจะเป็นข่าวที่ดีนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ารายละเอียดของ Ten of Swords เรื่องที่จะเกิดขึ้นนะคะ คืออะไรนะคะที่มันเกิดขึ้นมาแล้วคุณเคยถูกหักหลังเคยถูกแทงข้างหลังเจ็บพอสมควรถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกอิจฉาพอสมควรนะคะ นะ King of Cup นะ คนใจดีอยู่ตรงนี้นะคะ พอไม้เป็นไม้ไม้ได้นะคะนะ The Tower มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันมากเลยเรื่องนี้นะคะ ที่คุณเจ็บมาแล้วนะคะแล้วก็จบไปแล้วนะ5ดาบเป็นเรื่องของ การ ทะเลาะเบาะแว้ง กันเหมือนกับ สาดโคลนใส่กันเนี่ยประมาณเนี้ยแต่ King of Cup เขารู้นะ เขาเป็นคนใจดีเป็นผู้ให้แล้วก็เป็นอยู่ในความดูแลของเขา นะคะ มาดูค่ะไพ่ใต้สำรับเป็นอะไร Eight of Cup คุณเดินจากตรงนั้นมาแล้วนะคะเดินจากสิ่งที่คุณเสียใจคุณถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าคุณถูกหักหลังเนี่ยคุณเดินจากมาแล้ว นะ มันเกิดขึ้นมาแบบกระทันหันมากคุณก็เลยเดินจากสิ่งที่ไม่ดีต่อใจ หาสิ่งที่ใหม่ๆดีกว่าเพราะว่า คุณมีโชคที่นำมาอยู่แล้วนะคะWheel of Fortune นะ กงล้อแห่งโชคชะตานะบอกอะไรบ้างกงล้อแห่งโชคชะตา Queen of Wands คุณจะได้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ เป็นคนที่เก่งงานแล้วก็สามารถที่จะมีความพราวในตัวเองค่ะแล้วมีความสามารถมากนะคะตัดสินใจเฉียบขาด เป็นคนดื้อด้วยดื้อเงียบๆนะคะ แต่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะค่อนข้างจะพราวด้วยซ้ำไปนะคะThe Empress ค่ะจาก King of Wands มาเป็น The Empress เลยนะ Abundance มาก คุณจะประสบผลสำเร็จไม่ว่าหน้าที่การงาน สุขภาพความรัก คุณประสบผลสำเร็จค่ะเพราะว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะดีมากทีเดียวนะคะเป็นผู้ให้ เป็นมนุษย์แม่ผู้ให้นะคะแล้วก็ abundance ในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาเปลี่ยนมาให้คุณแล้วนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นลัคนาราศีธนูปรับ balance ตัวเองได้แล้วก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ สำหรับกงล้อแห่งโชคชะตากำหนดให้คุณคุณเคยเจอสิ่งที่ไม่ดีมาก่อนนะคะแล้วคุณก็เดินจาก สิ่งเหล่านั้นมาแล้วคุณก็พบสิ่งที่ดีๆนะคะ Six of Pentacles ได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะโอกาสที่ดีๆเข้ามาหาคุณนะ เป็นอะไรที่ดีๆรับปีใหม่เลยทีเดียวนะคะ abundance มากนะคะทั้งเรื่องงานเรื่องเงินและความรักคุณมีการปรับสมดุลตัวเองได้ด้วยนะคะแล้วก็ได้รับโอกาสใหม่ๆได้รับโอกาสที่ดีๆนะคะ การให้และการรับเสมอกัน เจอคนศีลเสมอแล้วเจอกันเนี่ยนะ ใบที่3นะคะ Nine of Swords คุณจะได้รับข่าวดีอะไร Six of Wands นะ เป็นชัยชนะนะคะ เป็นความสำเร็จ คุณจะได้รับความสำเร็จอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนได้เนาะ คุณประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานมากๆเลยนะคะแต่ต้องใช้เวลาใช้การต่อสู้พอสมควรเพราะว่าเป็น Ace of Swords ขึ้นมาเป็นเนี่ยนะในความคิดของคุณเนี่ย คุณต้องใช้ สติปัญญาในการที่จะต่อสู้ปัญหาอุปสรรคแล้วก็ได้รับชัยชนะด้วยสินะคะ เนาะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ค่ะอาจจะเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ The Devil คุณใช้อะไรที่ค่อนข้างจะสู้มาพอสมควรนะคะกับ เจ้ากรรมนายเวรกับคู่แข่งนะ ซึ่งคู่แข่งคุณเขาใช้เงินเป็นตัว เป็นแบ็คนะ Queen of Cup ค่ะ ไพ่คู่ขึ้นมาเนาะ คุณเป็นคนใจดีค่ะอ่อนโยนเป็นผู้ให้มาตลอดเลยนะคะ แต่ตอนนี้เป็นถึงที่ของคุณเนาะที่จะได้รับสิ่งเหล่านี้นะคะ Nine of Wands นะคุณใช้ความอดทนมามากนะคะในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่คุณกำลังจะได้รับสิ่งที่ดีๆกลับมานะคะ โอเคนะคะ ก็สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในรับปีใหม่นะคะของคนลัคนาราศีสิงห์ส่วนใหญ่จะเป็นการประสบผลสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน การงานความรักนะคะแล้วก็การเงินได้อยู่ในพื้นฐานที่ดีเลยนะคะเพราะว่ามันขึ้นมาแต่อยู่ใน ไพ่ของพื้นดวงขึ้นมาเลย10เหรียญนะ แล้วก็มี The Empress ขึ้นมาเพราะฉะนั้นหายห่วงนะคะในเรื่องของการเงินการงานประสบผลสำเร็จมากนะคะมีทั้ง Ace of Swords มีทั้ง Six of Wands นะคะ คุณจะได้ข่าวเร็วๆนี้ด้วยนะคะ มาดูค่ะว่าไพ่ Oracle บอกอะไรเกี่ยวกับ ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณในช่วงนี้นะ Co-create มีการ ประสานกันในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆนะคะมีการ Co-create นะ เกิดขึ้นร่วมสร้างนะสิ่งที่ดีๆเป็นอะไรค่อนข้างที่จะ create มากทีเดียว Higher Power Back up คุณเป็นคนอะไรที่ค่อนข้างดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ Higher Power พลังศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณอยู่นะคะ นะ ทำสมาธิบ้างก็ดีนะสิ่งที่จะได้เสริมดวงนะคะ Higher Power ไปทางจิตวิญญาณ Exchanging gift คุณจะได้รับของขวัญได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคุณได้รับ ประสบผลสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะประสบผลสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็ กงล้อแห่งโชคชะตาพาให้คุณ ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะด้วยความอดทนของคุณเองที่ผ่านมานะมีความชัดเจนในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วนะ เพราะว่าเขาบอกว่า never ending story เรื่องนี้ยังไม่จบนะยังไปต่ออีกเยอะเลยนะ ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องดีๆในปีใหม่ที่จะเกิดกับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็ขอให้โชคดีปีใหม่โชคดีรับปีใหม่นะคะสิ่งที่ไม่ดีมันจบไปแล้วนะคะต่อไปก็เปิดดวงรับสิ่งที่ดีๆนะคะ เราจะพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ